วันนี้มีเคล็ดลับเรื่องการเลือกซื้อบ้านมาฝากกันนะคะ จะเห็นได้ว่านะบ้านที่อยู่ด้านหลังของครูไอนั้นนะคะมีลักษณะหนึ่งนะคะทำเลที่ตั้ง อันนี้สำคัญมากๆนะคะสองคือเป็นเรื่องของนะ ทางเข้าออกนะของหมู่บ้านนี้นั่นเองนะคะว่า เข้ามาแล้วสะดวกสบายไหมและที่สำคัญนะจากที่มองเห็นนั้นถนนนาของหมู่บ้านนั้นกว้างมากๆเลยทีเดียว และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าที่ตั้งของโครงการ ว่าอยู่ใกล้กับแหล่งเขาเรียกว่า รถไฟฟ้าหรือเปล่านะคะส่วนบ้านหลังนี้นะก็จะย่านนี้นะจะมีรถไฟฟ้าบนดินผ่านนั่นเองนะคะและ อีกอันหนึ่งก็คือวันนี้เราต้องคำนึงถึงว่าการที่นะคะเข้ามาซื้อบ้านหลังหนึ่งคือใช่ต้องใช้เงินเป็นจำนวนก้อนโตนั่นเองและนะหมู่บ้านนี้นะ มีที่พักผ่อนหย่อนใจให้หรือเปล่านะคะหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็น ส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะซึ่งที่นี่นะคะก็มีส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสนามเด็กเล่นที่ใหญ่มากๆนั่นเองนะคะก็อยากให้พิจารณาเบื้องต้นกันนะคะและพิจารณาเรื่องงบประมาณในกระเป๋าของเราด้วยนะคะว่าวันนี้จะซื้อบ้านสักหลังนั้นมันเพียงพอไหมที่สำคัญคือนะเราจะต้องเลือก ให้ตรงกับจุดประสงค์วัตถุประสงค์ของเราเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะงบประมาณมันจะบานปลายนั่นเองนะคะนี่คือเคล็ดลับในการเลือกซื้อบ้านเบื้องต้นที่นำมาฝากกันนะคะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีแบ่งปันติดตามกันนะคะฝากติดตามนะเพจครูไออสังหาด้วยนะคะวันนี้ท่านใดที่สนใจเรื่องการลงทุนยินดีให้คำปรึกษานะคะทักทายมาค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ